การทีมหมายเลข27ภัคพลบุญทาขันแก้วจากพีเอสพุทธพีบอยระยองมอเตอร์คอร์สวีพีเชียงใหม่หมายเลข7สุวพัฒน์มณีนินจากพีเอสพุทธพีบอยระยองมอเตอร์คอร์สวีพีเชียงใหม่หมายเลข18ธนกรกำมะหยี่จากเสน่ห์อะไรเก่าแม็กหินภูเขาช่างเบียร์มุกดาหารช่างน้ำสกลนครช่างร้อนโมโตเซชั่นลูกเจี๊ยบภูเก็ตทีม หมายเลข76สิทธิกรเชื้อทองจากเสน่ห์อะไรเก่าแม็กหินภูเขาช่างเบียร์มุกดาหารช่างน้ำสกลนครช่างร้อนโมโตเซชั่นลูกเจี๊ยบภูเก็ตทีม หมายเลข25วัดสิงห์บุญมีบุญตกคอนกรีตตีเตอร์ลาดบัวหลวง หมายเลข11พิพัฒนพงศ์วันทองนะครับจากบางบ่าวภูเก็ตสยามซัสเพนชั่นภูเก็ตหมายเลข19ตินสมชิมทีจากหนองว่าบุรีรัมย์ หมายเลข15พันธการบุญชาลีจากหนองว่าบุรีรัมย์หมายเลข17ธิรพัฒน์อนาพลังจากเสน่ห์อะไรเก่าแม่งหินภูเขาช่างเบียร์มุกดาหารช่างน้ำสกลนครช่างรอนโมโตเซชั่นลูกเจี๊ยบภูเก็ตทีมหมายเลข16กิติพิษ ปะจันรำนะครับจากติดไบเกอร์ภูเก็ตไดเวอร์เชษเซอร์วิสในเซอร์วิสเกมซูซูกิคิงสตาร์มารินมูลนิธิพัฒนาป่าตองโมโตซังโมโตครอสภูเก็ตทีม หมายเลข91จิรพัฒน์อภิชาติบุตรจากกระบี่โมโตครอสหมายเลข2อภิเดชอุปถัมภ์5 นาทีบวก1รอบสนามด้วยกัน เอาละครับรุ่นนี้นะครับ จับตาดูหมายเลข15ครับพันธการบุญชารีจากหนองว่าบุรีรัมย์ ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่ง และเต็งสองยกให้กับหมายเลข27ภัคพลบุญทาขันเก้าและเต็งสามยกให้กับหมายเลข86นภัสจาตู
เอาแล้วในรุ่นนี้เสียงกระหึ่มขึ้นแล้วทั้งหมด14คันด้วยกันนะครับแม่นักแข่งในรุ่นนี้เดี๋ยวให้ดูฝีไม้ลายมือว่าจะขี่ว่าสดสวยมากขนาดไหนครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคันที่ยังไม่ติดอยู่นะครับเราให้เวลาหน่อยให้เวลาหน่อย อ้าวติดแล้วนะครับ ควันขโมงเลยทีเดียวเป็นรถสองจังหวะสั่งจากประเทศนอกครับส่วนมากจะเป็น KTM กับฮุสคาวาน่าสีเขียวๆนั้นคาวาซากิครับ เอาแล้ว
รุ่นนี้นะครับ14คันด้วยกัน14คันด้วยกันนะครับบรรยากาศที่นี่เปิดไฟแล้วนะครับ รอบสนามเปิดไฟแล้วนะครับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วอีก3รุ่นเท่านั้นนะครับช่วงแรกของการแข่งขันจะจบลงและจะรอเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการ
โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นยังไงไม่ธรรมดาบอกแล้วไม่ธรรมดาโอ้โห
เอาแล้ว
โอ้โห เอาแล้วเจอถูกคู่แล้วเจอถูกคู่แล้ว15เจอถูกคู่แล้วนะครับ เดี๋ยวใครดูสิว่านักแข่งในดูนี้โอ้โห เป็นยังไงท่านผู้ชมดูโดดท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านและอยู่ที่ประจำที่นี่ครับสองคันหน้าไม่ใช่ธรรมดาตามด้วยวสินบุญมีคันที่สามไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันอ้าวเอาดีๆวสินเอาดีๆ
เอาแล้ว ดูนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหมายเลข86 เมื่อเช้านั้นมาลักซ้อมแล้วล้มสลบไปอยู่โรงพยาบาลมาครึ่งวัน
กับ แล้วมาดูซิว่าเบอร์15จะทนแรงกดดันได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ15จะไหวไหมครับโอ้โห ท่านผู้ชม
โอ้โห
เอาแล้
สวยครับต่างคนต่างโดดโอ้โห
ว โอ้ ย อยู่ไม่ได้แล้วแบบนี้ผู้ใหญ่โดดขนาดไหนพ่อหนูโดดด้วยหนูขอโดดด้วยหนูก็อยากเสียวเป็นเหมือนกัน
โอ้โห สุดยอดทีเดียวนะครับสำหรับ
วันศิลป์บุญมีก็โดดโอ้
โอ้โห
ย
แล้วโอ้โหยังไม่เสียนะครับโอ้โหโดดไปนึกก็เสียจังหวะไปสำหรับหมายเลข15เอาละครับตอนนี้หมายเลข15ขึ้นมาครับพัฒการบุญชาลีจากหนองว่าบุรีรัมย์ขึ้นมาได้สวยครับและที่ตามมาเป็นหมายเลข85นะครับนภัสจาตูมนะครับน้องชินโจโอ้เด็กคนนี้นะครับเคยออกรายการ อะไรนะรายการอะไรนะซุปเปอร์เทน
ซุปเปอร์เทนซุปเปอร์เทน
ซุปเปอร์เทนมาแล้วนะครับ แล้วเมื่อเช้าเขามาซ้อมลื่นล้มไปสลบเหมือดเลยต้องไปนอนโรงพยาบาลมาครึ่งวันตอนนี้ก็ความจำเริ่มจะกลับคืนมาแล้วนะครับ
วสินบุญมีเริ่มแซงแล้วครับเริ่มฮอตขึ้นมาแล้วนะครับวสินบุญมี25เริ่มฮอตขึ้นมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
วัดศิลป์ระวังด้วย
เอา อันดับที่หนึ่งครับโดดแล้ว
โอ้โห
โอ้
สวยงามจริงๆ
ยอยากจะถามเห็นนางฟ้าไหมครับโอ้โดดสูงขนาดนั้นเห็นนางฟ้าบ้างไหม โอ้โหยอมใจเด็กเลยนะครับในรุ่นนี้
รุ่นนี้อายุ
25โดดไหมครับ
โดดหรือเปล่าตัดสินใจโดดโอ้วันศิลป์บุญมี
25 โดด 11ขวบครับท่านผู้ชม 11 ขวบ
กล้องไม่ได้จับนะครับ
โอ้ แม่11ทีซีอินเตอร์ครับนะครับทีมงานต่อยโพไซงามบุญส่งคนการผลเกตพิจิตรครับ โอ้โห
วันนี้ถือว่าสุดยอดตอนนี้ไฟสปอตไลท์ส่องสว่างในสนามเปิดขึ้นแล้ว
วันนี้
เปิดขึ้นแล้วนะครับ
โมโตสั่งขี่ไม่ออกเลยครับวันนี้โมโตสั่งยังเจ็บอยู่นะครับสำหรับโมโตสั่งนะครับยังเจ็บอยู่ เอาละไล่แซงกันมาติดๆเลยทีเดียวนะครับ เบอร์7ผมก็มาด้วยเหมือนกันสุวพัฒน์มณีนินจากพีเอสโฟร์บีบอยระยอง
เอาละครับความมันความสุดยอดวันนี้นะครับ
เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วตูโดนแล้วตู
โอ้โอ้
โอ้
โอ้ โอ้ยสุดยอดจริงๆเด็กบุรีรัมย์
โอ้โห
นะครับโอ้สุดยอดครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับกับน้ำมันเครื่องจากอีเดมิสึนะครับผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่นขอบคุณพระเอกยันตกิจขอบคุณแบตเตอรี่จากเอฟบีแล้วก็ขอบคุณนะครับจากแกนอันดามันคลับโดยคุณสง่ากลางวันขอบคุณท่านนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับขอบคุณท่านสจแดงระนองวรรณเกิดศิลป์นะครับประธานสโมสร ระนองยูไนเต็ดนะครับและขอบคุณเครื่องดื่มเรียวขอบคุณท่านสทปอนนะครับกับรถเครนนะครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองขอบคุณหัวหน้าตันปุ้นระนองครับรวมไปถึงอีซูซุระนองแล้วก็บิ๊กซีระนองรวมไปถึงขอบคุณโรงพยาบาลระนองแล้วก็8สปีดจากเขาใหญ่ด้วยขอบคุณ PT Engineering ขอบคุณบริษัทหาที่จำกัดแล้วก็ท่านสทพงศักดิ์กองอาสาด้วยนะครับขอบคุณชลบหมู่2ตำบลบางนอนแล้วก็ชุดชลบอบตหาดส้มแป้นด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ครับเรามาเจอเบอร์15กล้องไปจับอยู่เบอร์15นะครับอันนี้ต้องย้ายเด็กไปอยู่บุรีรัมย์กันซะแล้วโดดเก่งจริงๆเลยโอ้โหโดดอีกแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ต้องยอมต้องยอมเหลืออีกหนึ่งรอบสนามนะครับอีกหนึ่งรอบสนามจะเป็นเบอร์15จากบุรีรัมย์จริงๆหรือเปล่านะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับโดดแล้วไม่ใช่ว่าโดดแบบเสียวๆนะโดดแล้วโดดดีด้วย
โดดดีด้วยครับอ้าว
ลงได้เช็ดพอดี
หัวเสียงบุญมีก็โดดอีกแล้วโอ้โห
โอ้ โห วัดสิงห์
ยอมยอมยอมวันนี้ต้องยอม
ยอด
โอ้โหฝีมือนี่ ต้องบอกยอมรับเลยนะครับฝีมือครับ อ้าวจะแซงแล้วแซงสิทธิกรเชื้อทองหรือเปล่าเนี่ยสิทธิกรเชื้อทองต้องหนีแล้วครับหัวสินบุญมีมาแล้ว ศรีบุญมีมาแล้ว เอาละครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้ดูหน้าค่าตาของเด็กเบอร์15นะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงทำไมถึงเก่งอย่างนี้ครับสำหรับพันธการบุญชาลีครับ เป็นรอบสุดท้ายแล้วจะเข้าเส้นชัยแล้วครับเบอร์15ครับ จะโดดแล้วนะครับจะโดดแล้ว
กองจับสวยๆเลยครับกองจับหมายเลข15ครับสวยๆเลยเอาแล้วผ่านธงดำรู้แบบไหนครับ
โดดแล้ว โอ้
โชว์หรือเปล่าโอ้
ย
สวยงามทีเดียวเดินนี้ไกลเลยครับ
โอ้โห ยอมครับยอมครับแล้วเดี๋ยวที่สองคือ86ครับ นี่น้องชินโตครับ แม่จากซุปเปอร์เทนครับ โอ้โหวสินบุญมีก็ไม่ธรรมดาโดนอีกแล้วไม่โดนแล้วเดี๋ยวจะติดกันครับเดี๋ยวดูหน้าตาเด็กครับนี่เบอร์15ครับ
กล้องจับไปแบบนี้สวยครับกล้องจับแบบนี้เลยครับสวยเลยครับ
พี่เลี้ยงรับ โอ้โห
เดี๋ยวดูเด็กครับดูหน้าตาเด็กครับนี่ครับกล้องจับหมายเลข 15โอ้เก่งเหลือเกิน
ถอดหมวกแล้วถอดโอ้โห น่ารักทีเดียวอายุไม่เกิน11ปีครับ
ไม่เกิน11ปีนี่คือพันธการบุญชาลีนะครับ
อ้าวรับรถหน่อยเลย
จากบุรีรัมย์หนองว่า
รับรถหน่อยพี่เลี้ยงรับรถหน่อย อันนี้น้องชินโตครับนภัสจาตูมครับเนี่ยจับไม้จับมือกันเลยเห็นไหม
สุดยอดครับ
ต้องยอมรับนะครับเดี๋ยวดูว่าสินบุญมี25ก็โดดได้ไหม